สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นนะครับผมขอพูดคุย เกี่ยวกับเรื่อง ประเด็น คอมเมนต์นิดนึงนะครับถือว่าเราพูดคุยกันในรายการเราแล้วกันนะครับ มีเพื่อนมาคอมเมนต์คือมันมีหลายครั้งนะครับ อันนี้อันนี้ผมพูดด้วยด้วยลักษณะที่ยิ้มนะยิ้มแล้วก็มีความสุขในการพูดคุยเพราะว่าเราเป็นครอบครัวฟุตบอลนะ คือผมอยากอธิบายอย่างนี้นะครับว่า มี เพื่อนได้มาคอมเมนต์หลายครั้งผมอยากจะอธิบายอย่างนี้นะครับผมออกเสียงเนี่ย เวลาผมพูดนะ ต้องออกตัวก่อนผมเป็นนักเขียนครับผมเป็นนักเขียนผมเขียนหนังสือมายี่สิบห้าปีแล้ว และผมเป็นบรรณาธิการหนังสือมาหลายเล่มแล้ว ถ้าท่านอยู่ในวงการเขียนหนังสือท่านท่านพอจะทราบนะว่าเราจะไม่เขียนผิดเด็ดขาด นะครับนอกจากผมจะเผลอหรือว่าต้องกราบขอบพระคุณครับเพื่อนบอกว่าบางทีโทรศัพท์มันเล็กมันอาจจะกดผิดก็ได้ใช่ครับ คำว่าอินโดนีเซียที่เพื่อนคอมเมนต์มานะ ผมขอย้ำครับผมพูดคำว่าอินโดนีเซียครับ อินโดนีเซีย ถ้าเกิดคุณไปให้ชาวยุโรปหรือว่าเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคำว่าเอเชียเนี่ยเขาอ่านว่าเอเชียนะครับเขาไม่ได้อ่านว่าเอเชียนะ แล้วเขาไม่ได้อ่านว่าอินโดนีเซียด้วยเขาอ่านว่าอินโดนีเซียครับ เอเชียอินโดนีเซีย ผมออกเสียงแบบนี้ครับ <laughs> แล้วเวลาผมเขียนนะ ผมเห็นใน YouTube เยอะแยะเลยที่ทำหน้าปกแล้วเขียนสะกดไวยากรณ์ผิด เยอะแยะครับ ผมจะพิมพ์ผิดน้อยมากถ้ามือผมไม่เผลอนะบางครั้งผมทำคลิปดึกผมอาจจะเผลอบ้าง ย้ำครับผมเป็นบรรณาธิการหนังสือมาหลายเล่มแล้ว และผมเป็นนักเขียนมายี่สิบห้าปีไม่มีทางที่ผมจะพิมพ์ผิดครับ นอกจากเหตุสุดวิสัยจริงๆอาจจะเป็นการทับศัพท์ภาษาต่างประเทศ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยผมไม่มีหลุดครับ ผมกราบเรียนตรงนี้เลยนะครับว่า ฟังรายการผมเนี่ยขอให้ท่านใจเย็นครับ คำที่ผมพูดผมไม่ใช่นักพูดนะ ผมไม่ใช่นักพูด อตอนอเรียนนะครับผมอาจจะเป็นประธานรุ่นเป็นประธานนักเรียนผมพูด ต่อหน้าชุมชนบ่อยแต่มันเป็นช่วงวัยรุ่น แต่ผมโตขึ้นมาผมอยู่ในลักษณะเงียบครับ ผมทำบริษัทเกี่ยวกับ เขาอาจจะลูกผู้ชายเลยมีลูกน้องเป็นร้อยคนผมพูดน้อย นะครับแต่ในวาระที่ผมทำ YouTube ผมก็ต้องพูด ดังนั้นนะครับเราเราพูดตรงนี้ดีกว่าว่ารายการของผมเนี่ย เป็นรายการที่คุยกันเรื่องครอบครัวฟุตบอล นะครับผมเข้าใจที่ท่านที่ท่านมามาจับคำพูดผมแล้วคอมเมนต์ถ้าผมไม่ตอบเอาเสียทีเดียวเนี่ยนะครับท่านก็คงไม่หายสงสัยนะ ย้ำผมจะไม่ไม่มีทางพิมพ์ผิดเพราะผมเป็นบรรณาธิการหนังสือมาหลายเล่มแล้วและผมเป็นนักเขียนมายี่สิบห้าปี นะครับ ไม่มีทางเลยที่วงการนักเขียนเขาจะพิมพ์ผิดณวันนี้หน้าปก YouTube เนี่ยพิมพ์ผิดเยอะครับ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ พิมพ์ผิดทั้งนั้น และไม่เน้นด้วยผมผมเห็นใจนะผมผมไม่ใช่เห็นใจผมเป็นห่วงเรื่องภาษาไทยมากนะ ในในวัยรุ่นหรือว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยใช้ภาษาไทยเพี้ยนนะ บางครั้งเนี่ยทาง อ่าอ่าทางรัฐบาลนะทางเขาเขาก็ต้องเอามาบัญญัตินะในในพจนานุกรมเป็นบัญญัติศัพท์ใหม่กัน อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับเรื่อง ใน YouTube ทุกวันนี้มีมีเพลงลามกอนาจารนะมี มีเรื่องที่แย่ๆมากมายเลย แล้วมันแย่มากๆด้วย นะครับ ตรงนี้นะคือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดน่าน่าจะเป็นน้องรุ่นน้องนะ ผมอยากผมผมอย่าว่าผมสอนเลยนะอินโดนีเซียเนี่ยมันคนไทยพูดครับ ฝรั่งก็พูดว่าอินโดนีเซียครับ เหมือนผมพูดนี่แหละ เอเชีย อินโดนีเซีย ผมก็ออกเสียงแบบผมแบบเนี้ย ผมผมผมชินปากผมครับแต่ผมว่าอินโดนีเซียเนี่ยผมผมผมรู้สึกว่า มันไม่ใช่ คือถ้าคุณเคยพูดคำนี้ว่ายังไง มันก็จะเป็นงั้นครับ ผมพูดว่าอินโดนีเซียครับ นี่คือสิ่งที่ผมพูด เพราะมันเป็นสำเนียงที่ออกมาจากภาษาอังกฤษ แน่นอนครับ ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษครับ ไม่มีประเทศอินโดนีเซียเขียนซอโซ่หรอกครับ เขาเขียนศัพท์ภาษาอังกฤษตัวนี้คำว่าเซียตัวเนี้ย ฝรั่งหรือว่าถ้าอ่านเป็นภาษาอังกฤษออกว่าอินโดนีเซียครับ ไม่ได้ออกว่าอินโดนีเซีย ดังนั้นถ้าผมจะพูดไปแล้วอย่างหนึ่งผม ผมไม่ใช่เก่งคนเก่งภาษาอังกฤษ แต่ผมฟังเพลงฝรั่งเยอะ เวลาผมพูดถ้าถ้าถ้าเป็นเป็นทับศัพท์นะ ถ้าเป็นชื่อต่างประเทศเขาทับศัพท์ภาษาอังกฤษมา ผมก็ต้องออกเสียงแบบนี้แหละครับ มีหลายครั้งหลายคราครับที่เพื่อนมาตำหนิติติงนะครับ ตรงนี้ผมผมขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ แสดงว่าท่านเป็นห่วงผม ผมก็ขออธิบายตามนี้แหละครับว่าผมยืนยันผมบอกเสียงว่าอินโดนีเซียถูกต้องแล้ว นะครับอินโดนีเซียผมออกเสียงถูกต้องแล้วคำว่าอินโดนีเซียเนี่ยถ้าเราจะออกเสียงตามซอโซ่เขียนเนี่ยก็ได้ครับอินโดนีเซียเราพูดได้ แต่เวลาผมพูดนะบางครั้งผมทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษ
Indonesia, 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 Indonesia.
นะครับหลายๆอย่างนะ อย่าง International เอ แมท เนี่ย สำเนียงผมไม่ใช่สำเนียงฝรั่งหรอก แต่ถ้าผมพูดคำนี้ใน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 ข้อความของผมนะสมมุติว่า คลิปคลิปหนึ่งเนี่ย เป็นบทความบทหนึ่งนะ ซึ่งผมพูดมันอาจจะไม่ละเอียดเท่ากับเขียน ถ้าผมใช้คำว่า International เอ แมท อยู่ใน อยู่ในคลิปของผมแล้วในบทความผมแล้ว เวลาผมพูดคำว่าอินโดนีเซียเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าอินโดนีเซียครับ เพราะมันทับศัพท์คำว่าอินโดนีเซียมาจากการทับศัพท์ภาษาอังกฤษ ถ้าถ้าเราจะบอกว่าเราจะเรียกว่าเป็นเป็นเป็นอินโดนีเซียก็ได้ แต่ผมขอพูดแบบนี้ ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ผิดอะไร แต่ผมคิดว่าในโลกอินเทอร์เน็ต อันนี้ประเด็นใหญ่นะ มีการเขียนผิดเยอะครับ ตรงนี้ผมเป็นห่วงมาก และคลิปที่แล้วผมไม่ได้เขียนคำว่าอินโดนีเซียสักคำครับ เพราะว่าผมผมไม่ได้เขียนคำว่าชอช้างหรือซอโซ่ ผมเขียนคำว่าอินโด และไปยานเล็ก คำว่าไปยานเล็กอธิบายนิดนึงน้องรุ่นใหม่อาจจะไม่เข้าใจ บางคำที่เราอ่านเข้าใจแล้วนะครับ แล้วเราไม่ต้องการเขียนเต็มคำเราใส่ไปยานเล็กครับ สำหรับไปยานใหญ่เนี่ยมันหมายถึงว่ามันยังมีลักษณะความหมายนะครับของคำที่เราเขียนอีกมากมายที่เรายังเขียนไม่หมด อันนี้เป็นความหมายนะครับไปยาเล็ก ผมเขียนเขียนคำว่าอินโดนีเซียเนี่ยผมผมจะใส่ไปยาเล็กเสมอเพราะว่าผมไม่มันมันต้องถ้าเกิดเราพิมพ์ยาวนะครับพื้นที่ในการทำปกหรือชื่อคลิปเนี่ยมันไม่สามารถจะบรรจุได้นะครับดังนั้นผมก็ต้องใส่คำว่าอินโดและใส่ไปยาเล็กแต่เวลาผมพูดผมขออนุญาตนะครับให้มันจบไปเลยครับเรื่องนี้ เพราะว่าเราพูดเรื่อง ทีมชาติอินโดนีเซียนี่บ่อยผมขอใช้คำว่าอินโดนีเซียครับ ออกเสียง เป็นลักษณะภาษาอังกฤษครับ นะครับ ก็ก็ก็คงเข้าใจตามนี้นะเกี่ยวกับเรื่องอินโดนีเซียนะครับผมจะพูดงี้แหละผมไม่พูดว่าอินโดนีเซียนะ ผมพูดว่าอินโดนีเซีย เพราะว่าคำนี้มันเป็นภาษาอังกฤษครับ ดังนั้นเนี่ยผมขอใช้คำอ่านอย่างนี้แล้วกันซึ่งมันไม่ผิดไม่ถูกหรอก เราเราจะต้องแยกออกนะว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องเรื่องคอขาดบาดตาย พูดคำว่าอินโดนีเซียเนี่ยมันมันเป็นออกเสียงแบบภาษาอังกฤษมันไม่ผิดหรอกครับ แต่ถ้าเกิดเราเขียนคำไทยผิดเนี่ย ตรงนี้ถ้าเป็นนักเขียนถึงโทษประหารเลยนะ ถ้าคุณเขียนผิดสักสองสามคำหนังสือเล่มนั้นโยนทิ้งถังขยะได้เลย ถ้าอยู่ในวงการการเขียนหนังสือนะครับเนี่ยผมพูดให้ฟังเลย นักเขียนทุกคนเนี่ย เขาเขียนหนังสือเป็นร้อยหน้าเขาตรวจทานคำเขาทุกคำครับว่าเขาสะกดผิดไหม เขาใช้ไวยากรณ์ผิดไหม นะครับ นี่เป็นเรื่องจริงครับดังนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมต้องกราบขออภัย เวลาผมพูดผมอาจจะพูดผิดพลาดไปบ้างเพราะว่าผมไม่ใช่นักพูด และผมไม่ใช่นักจัดรายการอาชีพ ผมก็เป็นคนธรรมดาเหมือนท่านนี่แหละที่รักฟุตบอลไทยที่มานั่งพูดคุยให้กันฟังนะครับ แต่ว่านะครับในสิ่งที่ผมจะเขียนผิดผมไม่มีทางเขียนผิดครับนอกจากคำทับศัพท์เท่านั้นครับ โอเคนะครับจบนะครับประเด็นนี้ เดี๋ยวผมคิดว่าคงมีมาอีกอ่ะผมก็คงไม่อธิบายไม่ได้ไม่ได้ตอบโต้หรือโกรธหรืออะไรนะอธิบายให้ฟังน้องก็เข้าใจนะครับเรื่องนี้นะครับ โอเคครับ ว่าทำไมผมพูดคำว่าอินโดนีเซียเป็นอินโดนีเซีย เพราะผมออกเสียงแบบฝรั่งครับเอาแค่นั้นแหละ แล้วถ้าผมบอกว่าอินโดนีเซียมันฝืนผมครับเพราะผมพูดอย่างนี้มาตั้งอาจจะไปพูดมาตั้งแต่เกิดแต่พูดอย่างเงี้ย หลายๆคำครับบางบางท่านก็อาจจะไม่คุ้นหูเวลาผมพูดเนี่ยสำเนียงผมพูดออกไปบางบางท่านอาจจะตามไม่ทันว่าผมพูดสำเนียงแบบนี้เพราะอะไร ก็ขออธิบายตามนี้แล้วกันครับมันมีเหตุผลครับ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลนะครับ ใน ที่กำลังจะถึงนี้นะ กลับมาเรื่องฟุตบอลเราเนี่ย นะครับเกี่ยวกับสุภโชคสารชาตินะครับก็คิดว่านะ เขาก็คงอยู่ที่ที่ญี่ปุ่นต่อแหละครับเท่าที่ดูแล้วนะถึงแม้ว่าซัปโปโรตอนนี้ จะเหลือการแข่งขันแค่สามแมตช์ครับ สามแมตช์นี้นะการตามหลังทีมอื่นอยู่นะครับเจ็ด แต้มนะ ถึงแม้ว่าจะเหลือหกแต้มผมคิดว่ามัน ยากครับยากยากเพราะว่าทีมอื่นเขาก็แข่งเหมือนกันเป็นไปไม่ได้ว่าเขาจะชนะเขาจะไม่ชนะเขาจะแพ้นะ มันทำให้ผมรู้สึกว่าตอนนี้นะครับ ความเครียดนะ เราต้องมองที่เรื่องความเครียดของของเจ้าเช็คเอง นะครับในในในระยะนี้ที่จะต้องคิดถึงเรื่องการอยู่รอดของทีมที่ต้นสังกัด แล้วการย้ายทีมหรือการต้องอยู่ที่ญี่ปุ่นต่อ กับสัญญานะครับกับซัปโปโรในระยะยาวถึงเจ็ดปีเนี่ย นะครับดังนั้นเนี่ย สุภโชคสารชาติเนี่ยจะต้อง เอาพูดง่ายๆว่าตอนนี้ แมตช์สุดท้ายถ้าเราจำได้นะ เจ้าเช็คเนี่ยมามามาช่วยทีมชาติไทยในแมตช์ที่เราเจอกับสิงคโปร์วันนั้นเช็คเล่นจนบาดเจ็บครับ และทุกครั้งที่เราขอตัวไปเช็คจะได้มาเสมอในจากซัปโปโรแต่ ในครั้งสุดท้ายเนี่ยรู้สึกจะมีซัปโปโรจะมีอาการพอสมควรว่านักเตะไทยเรามาในทุ่มเททีมชาติไทยเราเยอะ หลังจากนั้นมาก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับเช็คไม่ได้กลับมาหลายครั้งครับ ก็ไม่เป็นไรครับเข้าใจเข้าใจเรื่องนี้ดีเพราะว่าเช็คเองก็ทุ่มเทกับทีมชาติไทยเรา เล่นแมตช์กับสิงคโปร์เนี่ยเกินร้อยครับ แมตช์นั้นก็ก็คุ้มค่าที่แฟนบอลไทยทุกคนจะเข้าใจถึงแม้สุภโชคสารชาติจะต้องช่วยทีมจนจนถึงวินาทีสุดท้ายนะ ไม่ได้มารวมร่วมทีมชาติไทยทั้งศึก แอล พี Bank Cup นะครับแล้วก็การแข่งขันคิงคัพก็ไม่ได้มา แฟนบอลไทยเข้าใจดี นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเจ้าเช็คเนี่ย ผมคิดว่าอยู่ในสภาวะเครียดในส่วนหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องการตกชั้นของทีม แล้วก็การจะต้องอนาคตนะครับอนาคตด้วยถ้าเกิดตกลงไปแล้วจะย้ายทีมหรือจะอยู่ที่เดิม เกี่ยวข้องกับเรื่องสัญญาถ้าสัญญายาวขนาดนี้ก็ต้องซื้อเลยครับ ก็ต้องมีเจ้าเจ้าบุญทุ่มเลยครับมาซื้อตัวเช็คไป ก็คิดว่าน่าจะมีนะในในในญี่ปุ่นในเจลีกก็น่าจะมีครับ ทีมที่สามารถซื้อตัวเช็คได้ ตรงนี้ครับที่ผมพูดตรงนี้นะ มันเกี่ยวข้องกับบริเวณแดนรุกของเรา นะครับ ประสิทธิภาพในในแดนรุกของเรามิดฟิลด์แดนรุกนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายนะครับหรือว่า มิดฟิลด์แดนรุก ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เช็คยืนประจำ แต่นะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เรามีนักเตะหลายคนนะไวเดเชอร์ก็เล่นมิดฟิลด์นะ ที่เป็นมิดฟิลด์ box to box สามารถคำว่า box to box หมายความว่าเขาสามารถเล่นอยู่บริเวณตำแหน่งหลายตำแหน่ง ในขณะเกมเดียวกันเนี่ย นะครับเขาเป็นมิดฟิลด์แล้วก็มีการเคลื่อนที่ที่คล้ายๆกับโจนาธานเข็มดี คือมีการเคลื่อนที่ที่ ฟุตบอลสมัยใหม่นอกจากฝีเท้าต้องดีแล้วในการเคลื่อนที่ต้องดีด้วยนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ต้องดีด้วย แล้วการเคลื่อนที่ตรงนี้มันมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงเกมอย่างสูงเลย มันเป็นการดีไซน์นะครับมันมีการดีไซน์เกมให้มันเกิดเกิดมิติใหม่ๆขึ้น มันทำให้เพื่อนนะครับมีการขยับตัวแบบใหม่ร่วมกันทั้งทีม ตรงนี้คู่แข่งจะไม่สามารถจะจับทางเราได้มาก นะครับจะสังเกตได้ถ้าโจนาธานเข็มดีเนี่ยถ้าได้บอลแล้วเหมือนแบบกองหลังเราส่วนมากนะ ก็จะเปิดใช่ไหมครับได้บอลเสร็จปุ๊บก็จะเปิดขึ้นมาให้แดนมิดฟิลด์ไม่งั้นก็ต้องออกไปทางนู่นแหละครับทางปีก แต่นะครับโจนาธานมีการเคลื่อนที่ครับ มีการเลี้ยงจี้เข้ามาบริเวณมิดฟิลด์ครับ เลี้ยงจี้เข้ามาแล้วเรามีการเปิดเขาอาจจะพาสบอลขึ้นไปหาศูนย์หน้าเลยก็ได้ นี่คือโจนาธานเข็มดีครับ เช่นเดียวกับไวเดเชอร์ ไวเดเชอร์ก็เคลื่อนที่คล้ายๆกันนี่แหละครับคือเคลื่อนที่เข้าไปในแนวกึ่งรุกๆกึ่งรุกขึ้นไปเลยแล้วก็อาจจะทำหน้าที่ในลักษณะเหมือนตัวรุกหรือกองหน้า กองหน้ากองหน้าอีกตัวหนึ่งเลยก็ได้นะตรงนี้แหละครับเป็นการเคลื่อนที่ที่ผมคิดว่าแดนมิดฟิลด์ของเราเนี่ยและก็แดนหลังของเรามีมีมิติอะไรแปลกๆขึ้นมาแล้ว ที่ผมชอบนี่แหละ แล้วเรายังมีนะครับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเข้ามาเสริม รวมทั้งนะครับทางพี่เจก็แสดงผลงานออกมาได้ดีนะ ในแมตช์ล่าสุดที่แข่งขันในคิงคัพผมคิดว่านะ กำลังที่เรามีอยู่ตรงนี้นะรวมทั้งอิชิไม่รู้จะเรียกตัวใครขึ้นมาอีก นะครับในการแข่งขัน International A Match ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ผมคิดว่า ถ้าจะพูดไปนะ ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติเนี่ย จะได้กลับมาร่วมทีมชาติไทยเราช่วงไหน นะครับในช่วง เอ เอฟ จะได้มากี่แมตช์ผมก็ยังไม่รู้เพราะมันเป็นช่วงทั้งเป็นช่วงที่เครียดนะครับทีมอาจจะตกชั้นหรือตกชั้น อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมนะครับหลายเรื่องหลายราวกับเช็คเนี่ย ตรงนี้ก็น่าเห็นใจเช็คมากครับแต่ผมคิดว่านะ ไม่น่าเป็นห่วง เพราะเช็คเนี่ยอายุยังไม่เยอะครับยังต้องเล่นกับทีมชาติไทยเราไปอีกนาน ช่วงนี้ไปหาต้นปีมกราคมนะครับธันวาคมถึงมกราคมเนี่ย ถ้าเช็คไม่ได้มาร่วมทีมชาติไทยเนี่ยผมก็คิดว่าไม่ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวเช็คก็กลับมาได้แน่นอนครับแต่ตอนนี้มันเป็นการบ้านให้โค้ชมาซาดะอิชิมากกว่าครับที่จะต้องหาตัว นะครับที่จะมาทดแทนบริเวณที่มันขาดตัวผู้เล่นหลัก ตรงนี้ต่างหากครับที่สำคัญดังนั้นนะครับ ทางโค้ชมาซาดะอิชิจึงปรึกษาอย่างใกล้ชิดนะครับกับทางมาดามแป้งก็ก็อาจจะเรื่องหลายประเด็นนะครับอาจจะมากกว่าที่ผมพูดแต่ส่วนหนึ่งก็เรื่องของ มิดฟิลด์แดนรุกตัวหลักของเราก็คือ นี่แหละครับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินี่แหละ ที่อ่ามันเป็นประเด็นเงียบๆนะที่เช็คไม่ได้กลับมาร่วมทีมชาติไทย นะครับในในช่วงหลังมาเนี่ยแต่เป็นอันเข้าใจกันได้เพราะว่าแมตช์สุดท้ายบาดเจ็บหนักมากครับเช็ค นะครับนั่งร้องไห้อะไรที่ที่ที่ไม่สามารถผ่านเข้ารอบอ่าคัดเลือกฟุตบอลโลกได้ในวันนั้นเราคงจำได้ดี ตรงนั้นแหละครับเป็นเป็นสิ่งที่ซัปโปโรเนี่ยผมคิดว่านะเขาปล่อยตัวนักเตะตัวสำคัญไหมเราเนี่ยพอสมควรแล้ว เป็นสิ่งที่ไม่น่าเกลียดแฟนบอลไทยทุกคนเข้าใจ ดังนั้นนะครับ ต่อไปนี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับตัวผู้เล่นเนี่ยมันมันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ที่เราไม่ทราบเบื้องลึกภายในที่อิชิเองเนี่ยเขามองทีมชาติไทยแล้วเขาวางแผนไว้อย่างไร บางครั้งนักเตะที่เราชอบหรือพอใจอาจจะไม่ได้ติดทีม นักเตะที่เราคิดว่าไม่น่าจะขึ้นมาติดเลยทำไมอิชิดึงขึ้นมาตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเราเราทำให้ให้ เขาเรียกว่าอะไรครับให้ให้น้ำมันนิ่งดีกว่า ให้ให้อิชิเขาทำงานเต็มที่ แล้ววันนี้ครับทางอิชิกับมาดามแป้งก็นั่งปรึกษาหารือ นะครับเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์ที่จะแข่งขันในระยะต่อไปไม่ว่าจะเป็น FIFA Day ไม่ว่าจะเป็น เอ เอฟ นะครับ ในเดือนพฤศจิกายนธันวาคมเนี่ย ก็น่าจะเป็นการปรึกษาหารือเกี่ยวกับตัวผู้เล่นนะครับน่าจะเป็นหลักๆเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องนี้จะต้องคุยกัน เพราะว่ามันต้องติดต่อนะครับกับทางสโมสรด้วย มีการปรึกษาหารือเกี่ยวกับแผนงานต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำงานอย่างเขาเรียกว่าอะไรครับ อย่างมีการปรึกษาหารือกันอย่างค่อนข้างที่จะ ประคับประคองกันไประหว่างนายกสมาคมสมาคมแล้วก็ทางเฮดโค้ช ถือว่าเป็นการดีครับวันนี้มีภาพข่าวมาก็อิชิก็นั่งปรึกษาหารือกับทางมาดามแป้ง ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็คงทราบว่าอิชิจะเอาใครขึ้นมาติดทีมชาติไทยชุดที่จะลุยศึกฟีฟ่าเดย์นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนบ้างนะครับ แล้วก็ตรงนั้นน่ะพอพอเสร็จจากฟีฟ่าเดย์พฤศจิกายนแล้วเนี่ยต้องไปจะมีการตั้งหลักอีกครั้งหนึ่งครับโดยอิชิจะต้องฟอร์มทีมที่ สามารถแข่งกับทีมใน เอ เอฟ ได้นะครับใน ในช่วงระยะเวลาเดือนธันวาคมทั้งเดือนเนี่ย ว่าจะเป็นชุดไหน ตรงนี้เนี่ยมันมันมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะไทยไม่ว่าจะเจ้าแบงค์นะครับเจ้าบุ๊กอย่างเงี้ยฮะหลายๆคน ปรเมศก็อาจจะได้ไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยฮะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ที่มันเคลื่อนไหวอยู่ตอนนี้มันอาจจะส่งผลต่อการเลือกนักเตะในการร่วมทีมในการแข่ง เอ เอฟ เอฟ นี้ก็ได้ ซึ่ง เอ เอฟ เอฟ เนี่ยตอนนี้มันเริ่มจะสำคัญขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นโฟกัสของหลายๆชาติในอาเซียน และทีมชาติไทยเราผมเห็นแล้วครับว่าอิชิเองถึงแม้ว่าเขามีความมุ่งหวังในระดับที่จะทำให้ทีมชาติไทยเราดีขึ้นในระดับเอเชียแต่ว่าเขาก็ไม่ลืมเป้าหมายของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยครับ ดังนั้นนะครับผมคิดว่าในระยะนี้เราจับตามองให้ดีว่าอิชิกำลังทำอะไรครับและใจเย็นๆนะครับว่านักเตะที่มาติดทีมชาติไทยหรือไม่ติดเนี่ย นะครับผมคิดว่ารอให้รอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะเฉลยมาอีกครั้งหนึ่งไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับซูเปอร์สตาร์ขวัญใจเราไม่มาเล่นก็ไม่เป็นไรนี่ครับ ถ้าเกิดว่าทีมชาติไทยเราสามารถเก็บผลงานได้ดีในทัวร์นาเมนต์ ตรงนี้มากกว่าครับ สักหน่อยก็มาครับเหมือนเช็คอ่ะถึงเช็คไม่มาเราก็ไม่ต้องเสียใจถึงใครไม่มาแต่ก่อนก็มีเรื่องเกี่ยวกับเจ้าบุ๊กเนี่ยนะครับไม่ได้ติดทีมชาติ หลายๆคนครับไม่ได้ติดทีมชาติก็ก็มีกระแสเสียงผมคิดว่านะ ดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆนะครับทางอิชิกับทางสมาคมกำลังทำงานกัน เดี๋ยวทุกอย่างจะคลี่คลายและผมเชื่อว่า ความรับผิดชอบต่อทัวร์นาเมนต์และต่อแมตช์ของอิชิมีสูงมาก จะไม่ทำให้ทีมชาติไทยหรือคนไทยเราผิดหวังเด็ดขาดครับ ดังนั้นนะครับการแข่งขันต่อไปนี้เราจะเห็นนักเตะหลากหลายมากเดี๋ยวเราจับตามองครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกระตองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลกว่ากว่าก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าจะอย่างไรครอบครัวฟุตบอลไทย ร่วมใจ ช่วยเชียร์ กีฬาเขาว่าเป็นยาวิเศษกับกองกิเลสทำคนให้เป็นคนช้างศึกยุคใหม่ ไทยแลนด์สู้ศึกคึกคักด้วยใจก้าวไปไกลไกลกว่าก้าวไปข้างหน้ามาไม่ว่าจะอย่างไร ครอบครัวฟุตบอลไทยร่วมใจ ช่วยเชียร์ รวยเชียร์